เฮ้ยเล่นแบดไหมวะ เออเล่นดิ แต่ไม่มีลูกแบดอะทำไงดีอะอ๋อถ้าเรื่องนั้นมีวิธีอยู่ นี่ไง ฮะ มันได้ด้วยเหรอ มันไม่ได้นะเดี๋ยวตีโก้ไปเยอะมันไม่ได้ ได้ดิ ดูนะ เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยเป็นไปได้ไง เออก็คนมันเก่งไงเนอะ ดูนะ มางั้นมาเล่นกันจริงๆจังๆดีกว่า ฉันจะเสิร์ฟแล้วนะ